จะก็คือคำเชื่อมเหมือนกัน
ใช่
อะทีเนี้ยพอมาดูข้อที่สามอะเขาบอกทำให้กลายเป็นครอบครัว
ทำให้
เตรียมตัวสอบ
ที่มาอยู่พร้อมหน้าและกิจกรรมคำเนี้ย
ภาค ก
เห็นปะมันมีคำว่าร่วมกันนั่นเองนั่นเองคือจุดจบ
นั่นเอง ต้องอ่านให้จบประโยคก่อน
อันนี้คือ อ่า เป็นคำที่สื่อให้เห็นถึงผลลัพธ์สุดท้ายที่พี่บอกเสมอว่ามันคือกรรมคือคำสุดท้าย คือส่งผลให้เห็นอะเออ ทีเนี้ยคำตอบของมันอะก็คือข้อสามเขาถามว่าข้อใดอยู่ลำดับสามอืมคำเชื่อมเนี่ยถือเป็นลำดับหนึ่งเนี่ยเนี่ยไอถือลำดับเป็นลำดับสองทั้งหมดหนึ่งสองอันเนี้ยคือเป็นสองสามก็ต้องอยู่ข้อนี้
ข้อใดอยู่ลำดับสาม อืม
อืม
สามก็เป็นอันสุดท้าย
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ติวเตอร์นะคะ อันนี้คือคนเข้าสอบเหมือนกัน
ไม่รู้ว่าเพิ่งมาอ่านวันนี้แหละ สอบตอนไหนนะคะบ่ายสองอ่านตอนไหนนะคะสิบเอ็ดโมงครึ่งขอบคุณทุกคนที่ดูรายการยะยะตะลอนสอบ
บ่ายสอง ไม่ใช่
สอบมั่วๆเดาเก่งๆ
ชะโงกชะโงก
ชะโงกสอบ
อะอันนี้อันนี้ถ้าพี่บอกบอกมันบอกใหม่นะภาษาไทยมียี่สิบห้าข้อใช่ป่ะ ถ้าเป็นเรื่องของเรียงประโยคจำมาไว้แค่สามส่วนคือต้นกลางปลาย
ต้นกลางอืม
ต้นให้เป็นคำขึ้นต้นส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นพวกคำนามคำนามที่พอพูดปุ๊บคำนี้รู้เลยว่าคืออะไร
อ่าฮะ
มีความหมายเลยอะอันที่สองคือคำเชื่อมคำเชื่อมเชอรี่อยู่แล้วที่ที่จึงทำเอ่อให้อะไรพวกเนี้ยบางทีมันจะมีสองอันอยู่ในอันเดียวกันอะ
ที่จะ อืม ใช่
อะแล้วเชอรี่มักจะสงสัยกับคำว่าและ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 สองอันนี้บางอันจะเป็นและเมื่อต้นเมื่อตอนท้ายกับและคือและตรงกลางเชอรี่ต้องดูคำว่าหลังและอะคืออะไร
อืมอืมอืม แล้วอ่าฮะ อ่าฮะ
เออ และแล้วคือการกระทำอะไรสักอย่างว่าพี่ไม่รู้จะอธิบาย
ต้องดูตอนท้ายว่ามันจะจบด้วยอะไร
อ่านให้จบประโยค อ่า
โอเค
มันจะมีจุดจบ ตอนท้ายจะมี
พอเรารู้แนวแล้วเราจะไม่อ่านจนจนจบ
ตอนสุดท้ายอะตอนจบประโยคสุดท้ายอะประโยคตอนท้ายอะมันจะจบมันจะจบด้วยคำเสร็จสิ้น มันจะเห็นกรรมอะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษคือกรรมอะ
อืม
มันจะเห็นผลที่เกิดขึ้นอะ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น เอ่อตลอดไป
อ่าฮะ จนกระทั่ง
ตลอดไป จนกระทั่ง อะไรพวกเนี้ย
โอเค
เสร็จสิ้นอะไรพวกเนี้ยเออมันจะอยู่ประมาณอย่างนี้แหละ อันนี้พี่ไม่รู้แล้วแต่คำมันจะมีมา อันนี้เขายกตัวอย่างเนาะแล้วก็ค่อยไปไล่ไล่อ่านอ่านแล้วมันไม่สะดุดอะอ่านอ่านอ่านหลายๆรอบก็ได้
อืม
แล้วค่อยดูด้วยว่าเขาถามว่าอันดับที่เท่าไหร่
ใช่
อืม อันนี้เรื่องของบทความบทความความหมายของมันอะ มันจะมีมันจะมีเขาเรียกอะไรวะ เป็นหลักการอ่านของบทความใช่ปะเวลาอ่านประโยค พวกบทความเนี่ยให้ขีดเส้น อะไร
อันเนี้ยรอบที่แล้วเราจะคิดเยอะคิดเยอะเกินไป
อืม
แต่จริงๆมันคิดแค่น้อยๆว่าตามบทความแค่นั้นเราก็ตอบแค่นั้นเลย
ใช่ มันเหมือนกับภาษาอังกฤษเลย
ไม่เลยเราแบบคิดแบบ
รู้สึกว่ามันจะเหมือนกับภาษาอังกฤษเลยนะ
ตอบหมายความว่าไงวะ
มันจะเหมือนขึ้นต้น เชื่อม แล้วก็ผลลัพธ์เหมือนกัน
เดี๋ยวเราไปติดตามตอนผลงานสอบ
ตกค่ะ บอกเลยว่าตกค่ะ
ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวพอสอบเสร็จก็ให้มาสัมภาษณ์ด้วยคำถามเดิม
กูตอบไม่ได้เลย
เอ้ยเราต้องจำคำตอบนะพี่ย่าเรามาบอกด้วยว่าตอบไปข้อไหน จะได้รู้ว่าตอบถูกหรือผิด
อยากจะเหมือนในที่มันคิดแต่แบบที่มันออก
เราไปลุ้นกันก่อนดีกว่าว่าข้อสอบมันจะออกแบบนี้หรือเปล่า
เออ มันจะออกง่ายแบบนี้หรือเปล่า
อืม ไม่ อันนี้หลักการมันเฉยๆหลักการตอบคำถามคำถาม
หลังจากที่เขามาสอบกอพอภาคกอกันเรียบร้อยแล้วก็หิวโซซัสโซเซ เราก็พาบรรดาอิสลามมาเสพเนื้อกันค่ะนี่
เชอรี่มันมีทุกอย่างไง เหมือนเด็กอะได้ของกินนะ
เหมือนกินเกาเหลาอ่ะ
อืม
อันนี้อันนี้
ตอนนี้อยากได้กินลูกชิ้นไม่ใช่หรอ
ใช่อยากกินลูกชิ้น
หลังจากที่เรากินข้าวกันไปหนึ่งจาน
ตอนนี้ปรุงไหมอะ ปรุงไหมถ้าปรุงเนี่ย
ไม่เราปรุงแยกก็ได้
อืมปรุงแยกเถอะ กินไม่เหมือนกัน
หลังจากหลังจากที่กินไปแล้วคนละจาน มันไม่พอยาไส้
ไม่ได้แล้วเราต้อง
เอาให้สุด
โดบหลังจากเข้าเข้าห้องสอบไป
ตอนเข้าไปสอบอะมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นดูจากการติวเมื่อเช้า หลังจากออกจากห้องสอบเท่านั้น
หมดพลังงาน
อย่าให้กูพูดศูนย์ก็ศูนย์เถอะ
หมดพลังงานกันเลยทีเดียว
เอาอะไรมาสอบ เราไม่เสียใจหรอกเพราะเราไม่ได้อ่านหนังสือ search ไปที่คนนั้น อ่านทุกวัน
เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันถ้าผลสอบออกออกเมื่อไหร่
สอบถึงหา
สิงหาสองเดือน
สิงหาโอ้โห
ไปสอบรอบใหม่ละ
อืม
เหมือนเป็นเกาเหลาแหละหม้อไฟ
มันก็คือเกาเหลานั่นแหละ
เออ
มันมีตุกปังบัวทองอีกร้านหนึ่งร้านได้แก่แต่ก็ให้เยอะปรุงใหม่บ้างปรุงเมาอืม พี่ก็ว่ากินอย่างนั้นแหละจริงๆมันเผ็ดมาแล้วซึมซับเอ็นมัน ถ้าเกดกินได้ก็ดีเนาะแต่ก็เหมือนตอน
เห็นบนอยากกินเนื้อนี่
อยากเนาะ
เออ อยากกินเลย
ควรทุกวัน
รอบอกว่าอยากคุณนะ
คือยังเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวกินเส้นกินอะไรที่เกี่ยวกับพวกอย่างเงี้ย
เออไม่ให้เขาใส่เส้นเหรอวุ้นเส้นอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
อยากกินต้มเส้นใช่เหรอ
เอาด้วยเอาเส้นเนี้ยงองแงตอนนี้ไอ้น้อยบอกเดี๋ยววันไหนน้อยทำแล้วทำใส่มาให้นะพี่ย่า
นี่แบบ.